โอเคนะครับ ครึ่งวันผ่านไปนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังรอผู้รับเหมาเดินสายลำโพงเข้ามาในห้องนะฮะ แล้วก็ ติดตั้งตู้ลำโพงนะครับ แต่ในระหว่างนี้นะครับ ก็คือว่า ตู้เราทำเสร็จหมดแล้วนะฮะ เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรบางอย่างให้ดูนะครับ กระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการทำ Gain-Structure นะครับ ซึ่งตอนนี้ในมือผมจะมี เครื่อง ที่เขาเรียกว่า Audio Analyzer อยู่นะฮะ ผมจะชอบใช้ Phonics PAA 9 6 PAA 6 นะฮะ เพราะว่า มันเป็นอะไรที่พกพาได้แล้ว work ที่สุดใน moment นี้แล้วนะครับ ผมจะลองปล่อย sine wave นะครับที่ 1 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ที่ 4 dBu อย่างที่เรารู้กันนะครับก็คือ 0 dB หน้า mix analog เท่ากับบวก 4 dBu ปล่อยไปแล้วนะฮะ Channel ที่เข้านะครับเป็น Channel นี้นะฮะ ผมจะลองโซโล่ดูหนึ่งที ตอนนี้นะครับ ผมหมุนหัว gain นะฮะ อยู่ที่ตำแหน่ง 0 dB ของหน้า mix ผ่าน pre-fader แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยตามปกติแล้วในลักษณะ gain structure เนี่ยเราดัน fader ไปที่ขีดศูนย์นะครับ แล้วก็ เปิด Master Fader ไปที่ขีดศูนย์นะครับ มันควรจะขึ้นศูนย์ถูกไหมฮะ ตามหลัก gain structure นะฮะ แต่ว่าด้วยความ เขาเรียกว่ายังไงดีอะด้วยความที่เป็น Mix Analog นะครับ Error ในพวกแกนคาร์บอนพวกนี้มันเยอะเหลือเกิน หรือว่าอาจจะเป็นการจงใจทำของผู้ผลิตนะฮะ สังเกตไหมครับ fader ศูนย์นะครับ fader ศูนย์นะครับโซโล่สัญญาณ ได้0 dB ตรง นะครับ แต่พอตัดโซโล่เราดู Master Bus ปุ๊บ มันลดลงไป 6 dB ครับ นะฮะ คนที่ใช้ Mix Analog เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีอุปกรณ์พวกนี้ที่จะทดสอบ Gain Structure ของ Mixer ตัวเองเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ได้คำนึงถึงเรื่อง noise อะไรมากก็ใช้ใช้ไปเถอะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า อยู่ในงานที่แบบซีเรียสมากๆ อย่างผมต้องใช้บอร์ดนี้ทำพวกออเคสตราหรือว่างานอะไรที่ต้อง amplify อุปกรณ์ที่มีเสียงต้นทางที่แผ่วนะฮะ เป็นอะไรที่เสียวน่าดูเหมือนกัน เราก็ต้องใช้ signal to noise ratio หรือว่าอัตราส่วนระหว่างสัญญาณรบกวนกับสัญญาณเสียงเนี่ยดี ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ ตอนนี้ก็คือเป็น1กิโลเฮิรตซ์ที่ 4 dBu นะครับ ข้อดีของการปล่อย sine wave ก็คือว่าเมื่อสัญญาณเนี่ย มันเข้ามาที่ตัว processor นะครับ ตัว processor เองเนี่ยมันก็จะมีเนื้อสัญญาณชี้อยู่เห็นไหมฮะ ตอนนี้มันอยู่ที่ high นะครับ high ผมปล่อย1กิโลเฮิรตซ์มา มันก็จะอยู่ฝั่ง high ถ้าเกิดว่าผม pan เห็นไหมฮะ pan ซ้ายนะครับ pan ขวา แสดงว่าอะไร แสดงว่า Input เราถูกนะ ซ้ายขวาตรง นะครับ ถ้าเกิดว่า ผมทำ ความถี่ จาก1กิโลเฮิรตซ์ไปเป็นอะไรสักอย่างที่อยู่ในย่าน low ตีไปที่ 80 เฮิรตซ์ละกัน นะฮะเอา 80 ไม่ได้ลืมไป 80 อยู่ที่ crossover พอดี อ่ะ 50 เฮิรตซ์นะครับ ทีนี้ ฝั่ง low ก็จะขึ้นแล้วเห็นไหมฮะ 50 เฮิรตซ์นะครับ เพราะว่าผมปล่อยแค่ 50 เฮิรตซ์ผมไม่ได้ปล่อย sine wave 1 กิโลเฮิรตซ์ถ้า 1 กิโลเฮิรตซ์ก็จะไปอยู่ฝั่ง mid high ถ้าเกิดว่าเป็น low ก็ปล่อยมาที่ low ก็คือ 50 เฮิรตซ์นะครับ ผมลอง pan ดูนะฮะ ปึ๊บ อุ๊ย ผิดอัน pan ปึ๊บ นะครับไอ้นี่เป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งของการ pan นะฮะ คือว่า mix analog เนี่ย ตัว knob มันจะไม่ linear เหมือนกับดิจิตอลที่เป็น encoder นะฮะ ดังนั้นอาจจะมีการเบิ้ลบ้างตามความถี่ นะครับ เป็นเรื่องปกติ pan ซ้าย pan ขวา โอเค ถูกข้างนะครับ แล้วก็เราลงมาข้างล่างฮะ เราลงมาที่ amp นะฮะ เปิด amp พัดลมอย่างแรงนะฮะ amp ตัวบนเป็น mid high เราจะสังเกตว่า mid high ไม่มีอะไรออกมาเลย เพราะว่า ผมปล่อย sine wave ที่ กี่เฮิร์ตก็ไม่รู้นะ เป็นย่านต่ำนะครับ ดังนั้นตัวที่ ควรจะมีเลเวลออกนะครับ จะเป็นตัวที่ปล่อย sub เห็นไฟไหมฮะ ไฟเขียวนะครับ ตอนนี้ตัดหมดนะฮะ ไฟเขียวเห็นไหมฮะ สัญญาณมานะครับ pan ซ้าย เห็นไหมฮะ pan ขวา knob เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ ก็คือ สัญญาณตาม pan นะครับ ก็แปลว่าเราต่อสายถูกนั่นเอง แล้วในทางกลับกัน ผมหมุนไปที่1กิโลเฮิรตซ์เหมือนเดิม นะครับ เรากลับมาดูที่หัวแอมนะฮะ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตอนนี้ข้างล่าง ไม่ออกแล้วนะฮะ ไม่มีเลเวลนะครับ แต่ตอนนี้ข้างบน ออกแทนครับ แล้วเราลอง pan ดูนะฮะ pan ซ้าย pan ขวา ก็เท่ากับครบนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีพวก Signal Gen เนี่ยเราสามารถใช้เพลงธรรมดาได้นะครับ แต่ว่าการที่มี Signal Gen เนี่ย มันค่อนข้างที่จะแน่นอนมากกว่าในด้านของการกำหนดทิศทางของสัญญาณ แล้วก็การทำ wiring นะครับ ตอนนี้นะครับหลัง tuning คร่าวๆนะฮะ sound ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่เลยทีเดียวนะฮะ ความดังโดยรวมนะครับ ต่อหน้าตู้ลำโพงนะครับ ก็น่าจะประมาณ
แต่เมื่อได้เห็นตำตา จังได้หูว่า
85 dB
โง่มาตั้งนาน
นะครับ เรายังใช้ gain ไม่ถึงครึ่งเลย นะครับนั่นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้
เป็นน้ำกัน
แอมขนาด เผื่อวัตต์นะครับ แล้วก็สายลำโพงที่เส้นใหญ่นั่นเอง
แค่น้อใจ
นะครับ ส่วนพื้นที่ใน ลู่วิ่งนะครับ คือเป็นจุดตรงกลางที่เขาต้องการให้ได้ยินเสียงนะฮะ ก็อยู่ที่ ประมาณ 80 กลางๆนะครับ ซึ่ง มีความ พอเหมาะพอควรนะครับ กับเสียงประกาศทั่วไปนะครับ เมื่อเราดูจากพื้นที่ นะฮะพื้นที่อัฒจันทร์มันไม่ได้ลึกมากตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ คนที่นั่งอยู่บนอัฒจันทร์ยังพอใช้ เสียงจาก off axis ได้นะครับ ก็คือว่าไม่ต้องอยู่ในแนวหน้าตู้ลำโพงก็ยังได้ยินชัดเจนนะครับรวมถึง high ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าเทียบกับมุมของลำโพงที่วางนะฮะ ตำแหน่งติดตั้งนี่ถือว่า แปลกนะครับ แต่ว่าทางลูกค้าเองกรรมการตรวจรับเขา ต้องการให้เราติดตั้งในตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ทำตำแหน่งนี้นะฮะตราบใดที่เขายอมเซ็นการตรวจรับให้นะครับ เราก็เอาตำแหน่งนี้นั่นแหละฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ หลังห้อง แม่งได้เทกับอะไรดีเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องนั่งเก็บกันต่อนะครับ ข้างหลังครับตรงแอมนะฮะ จะเห็นว่ามีทั้งการต่อแบบ binding post ก็คือต่อเปลือยกับต่อแบบ speakon นะครับ นั่นเป็นเพราะว่า กรรมการตรวจรับต้องการให้เราขนานจากทางแอมไปซึ่งมันก็เป็นผลดีนะครับแล้วยิ่งเราใช้สาย 2.5 มิลด้วย square มิลนะครับ ก็จะทำให้ มันนำสัญญาณได้มากขึ้นนะครับ มีความสูญเสียในสายน้อยลงนะฮะ แล้วก็ถือว่าตอนนี้เป็นตอนจบนะครับของวิดีโอบล็อกเราก็จะกลับสู่สภาพปกตินั่นก็คือเราจะพูดถึงเรื่องไมโครโฟนกันต่อระหว่าง dynamic กับคอนเดนเซอร์นะครับ